สวัสดีครับผม พบพ้อกันนำเชฟดิวครับผม มื้อนิสิพามาเฮ็ดเมนูซอยจุ๊ครับผม กับอีสานบ้านเฮายามใดก็ต้องมีเมนูเนื้อนะครับ ขาดบ่ได้ พี่น้องอีสานบ้านเฮาครับผม เชิญชมไปนำกันครับผม จ๊วด ไปครับผม ซอยเสร็จแล้วก็สิประมาณนี้เด้อครับผม บัดนี้เฮาก็สิขั้นตอนต่อไป เฮาก็สิไปเฮ็ดกับข้าวปรุงรสกันครับผม ไป อันนี้สิเฮ็ดไปถวายพระเด้อครับผม ก็จะมีลาบสุกลาบดิบปะปนไปนำกันเด้อครับผม อันนี้เฮาสิตักใส่ถุงนะครับผม เฮ็ดไปหลายๆชุดครับผม เพื่อจะไปถวายพระเพลครับผม พระหลายองค์อยู่นะครับผม
หลวงพี่ทักมา
ว่าอยากกินสันลาบเพิ่นว่าครับผม ก็เลยจัดให้ครับผม ไป เรียบร้อย ไปกัน ฮอดวัดแล้วเฮาจัดสำรับเด้อครับผม ก็สิมีญาติโยมพี่น้องมาถวายนำคือกันเด้อครับผม ท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ สร้างบุญสร้างกุศลไปนำกันเด้อครับผม ไป ขอบคุณครับทุกการรับชม